When I'm with you.
โอ้ยบอกเลยค่ะว่าแซ่บมากเวอร์ล่าสุดค่ะหลังจากที่น้องลิซ่าปล่อย When I'm With You ที่ช่อง YouTube ใช่ไหมคะ ล่าสุดค่ะลูกสาวก็มาลง TikTok ตอกย้ำความปังเข้าให้ไปหนึ่งกลุ่มค่ะกับคลิปลิ้นเลือยั่วๆบดๆน้องลิซ่ากับไทล่านะคะ คือเลิศเกินอยู่ที่โซฟาใดๆเนาะแล้วก็เต้นๆได้เลยโยกๆนะคะ คือแซ่บถึงซวงจริงๆเรียกได้ว่าเป็นท่าทุบสะโพกในตำนานเลยค่ะน้องลิซ่าถามใน bubble ว่าลองยังเมื่อแม่ๆแฟนคลับบอกว่าชอบท่านี้นะคะอ่ะแม่ๆไปจัดกันได้หรือยังคะหัดทุบสะโพกแบบน้องลิซ่าดูเรียกได้ว่าผลงานดีไม่เคยบกพร่องค่ะน้องลิซ่าจะ screenshot ออกมานะคะแคปหน้าจอใน MV เนี่ยออกมาขนาดไหน ผลงานก็มีคุณภาพค่ะ MV ก็สวยบรรยากาศ summer ดับร้อนด้วยน้ำแล้วก็สายฝน องค์ประกอบภาพต่างๆขายของเนียนๆไม่ขาดเรื่องขาดตาด้วยนะจ๊ะ แฟชั่นก็จัดเต็มน้องลิซ่าเสิร์ฟดีตลอดค่ะ อย่างไรค่ะสำหรับ moment นี้นะคะ TikTok ของเต้าลิสฝากทุกคนไป engage กันทุกช่องทางค่ะในล่าสุดกับเพื่อนไทล่านะคะ น่ารักมากมาย ได้มาอัปเดต IG ค่ะ พร้อมกับใช้แท็กลิลลี่อ๋อก็คือเป็นการโปรโมทเพลงใหม่นั่นเองนะ พร้อมกับภาพสวยๆ มาเสิร์ฟให้แม่ๆได้ชมกันด้วยจังหวะชนแก้ว กับจังหวะยืนถ่ายคู่นะคะ บอกเลยว่าฮอตประหลอดแตกทั้งสองเลยจริงๆ และลูกสาวก็มา re-story ไทล่าแล้วค่ะ เป็นไงคะแม่ๆเมื่อวานเห็น request ว่าน้องลิซ่าลงเพลงแล้วนะคะ ช่วยมา TikTok ด้วยลูกสาวก็จัดให้แล้วหนึ่งกลุ่มฝากทุกคนไปหวีคลิปนี้กันเยอะๆนะคะ รวมถึงฟังเพลงของน้องลิซ่า When I'm With You ด้วยนะคะ เข้าชม MV กันเยอะๆจ้า
When I'm with you.